สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงจักรพรรดินะครับหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะนะครับ นี้เป็นพิมพ์หลวงปู่ดู่ครึ่งองค์นะครับผม นะครับองค์นี้หลวงปู่หลวงตามาท่านเทแล้วก็จานหลังให้ด้วยนะครับจานแห้งไว้ นะครับผม พระธรรมธาตุก็เสด็จเพียบนะครับ พระธรรมธาตุนะครับ หลวงปู่ดู่ก็บอกว่าเป็นพูดพระเจ้าก็คือพลังงานพระเจ้าที่ทิ้งเอาไว้นั่นเอง หลวงตามาเคย กล่าวให้ฟังนะครับว่าพลังงานพระเจ้าทิ้งไว้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับท่านเอาไปไม่ได้นะครับในเข้านิพพานก็ทิ้งพลังงานไว้ พลังงานความดีนะครับผม พระผงจักรพรรดิหลวงตามาเนี่ยวัดถ้ำเมืองนานะท่านก็ทำมาจาก มวลสารนะครับศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะนะครับอย่างเช่นผงจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่วัดสแก น้ำน้ำมนต์หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพระผงกูเก่าต่างๆนะครับ เออผงพระกูเก่าต่างๆนะครับเยอะแยะมากมาย นะครับ ตรงนี้สวยนะครับ หลวงปู่ดู่เคยบอกว่าหลวงตามาเคยบอกว่านะครับ ทำรูปหลวงปู่ดู่สวดแล้วก็ขออะไรก็อธิษฐานขอไป นะครับผมถ้าไม่เกินกรรมหลวงปู่ดู่ก็จะมาบอกมาช่วยนะครับผม ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับควรมีสิ่งที่ เป็นเรื่องช่วยกำลังใจนะครับวัตถุมงคลก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้กำลังใจอย่างหนึ่ง นะครับด้านหลังจะเป็นนะฮะหลวงตามาจารนะฮะเห็นไหม จานแห้งก็คือรอแห้งก่อนแล้วค่อยจาน นะครับหลวงตามาบางทีเทพระท่านก็ จานบางทีท่านก็ลืมจานนะครับผมท่านก็ไม่ได้จานนะนะ ฉะนั้นองค์ที่จานต่อไปเล่นหาก็น่าจะมีราคาแพงกว่านะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับสวยสดงดงาม นะครับ เอาไปเลี่ยมนะครับภาวนาคาถาจักรพรรดินะครับคาถามหาจักรพรรดิดีนะครับผม ช่วยเพิ่มกำลังใจในการทำงาน ถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีสมหาเถ รัง อาหังวันทามิตุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ